น้ำหวานซาซ่า เคลียร์ชัดหลังโดนโยงข่าวลือ คู่รักเสียงดี เลิกกัน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เพจเมาส์ข่าววงการบันเทิงชื่อดัง เปิดประเด็น คู่รักเสียงดี ไม่หวานกันเหมือนเดิมแถมมีข่าวว่าเลิกกันนานหลายเดือนแล้ว ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างอยากรู้ว่าจะเป็นคู่ไหน แห่เดาอักษรย่อกันมากมาย ซึ่งก็มีคู่ของน้ำหวานซาซ่า กับกวางเอบีนอร์มอลถูกโยงประเด็นดังกล่าวด้วย ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวน้ำหวานซาซ่าก็เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม @itsme1 ระบุว่า ตอนแรกเห็นข่าวคู่รักเสียงดีเลิกกัน ซึ่งไม่ใช่หวานแน่ๆ เพราะเราไม่ได้เสียงดี แต่ทีนี้พอมีคนหลังไมค์มาถามเยอะมาก ว่าใช่คู่เราไหมใจก็นึกดีใจหรือว่าเขาคิดว่าเราเสียงดี เลยต้องถือโอกาสมาชี้แจงตรงนี้นะคะ หวานกับพี่กวางยังอยู่ด้วยกันตามปกติ รักกันดี ทะเลาะกันเป็นธรรมดาสวีทกันตามอัตภาพแต่ไม่ได้เลิกกันนะคะ ทั้งนี้สาวน้ำหวานยังโพสต์แคปชั่นอีกว่า เจอกันทุกวันเดินทางด้วยกันตลอดมี hobby เดียวกัน อาจจะไม่ได้ลงรูปในทุกกิจกรรมหรือลงรูปในชีวิตประจำวันแต่ยังรักกันดีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คู่เราค่ะแอดควันกับ